สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนพี่แป้งขออภัยด้วยนะคะ ที่ลงคลิปเช้ามากๆเลย พี่แป้งกลัวว่าของมันจะหมดก่อนนะคะ เพราะมันมาตั้งแต่ตี 2แล้วนะ เป็นแบบที่น้องน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเพราะมาทุกวันเสาร์อาทิตย์นี้เลยนะคะบอกเลยว่าของชิ้นนี้น่ารักมากๆ เป็นทรงผมสีบอลทองนะน้องๆแถมเป็นมัดจุกอยู่ข้างๆด้วยสองข้างเป็นอมวยเลย และต่อไปนะคะน้องๆจะเป็นหมวกเจ้าน้องกระต่าย Fairycorn สุดน่ารัก บอกเลยว่าใครนะที่ชอบเล่นแบบนี้หรือฟาร์มประจำอยู่แล้วก็ต้องมีกันแล้วแหละ เขาแจกเพียงแค่ 1,000 ชิ้นเท่านั้นนะสำหรับหมวกอันนี้ข่าว map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม เราไปดูกันนะคะว่าทำยังไงบ้าง และเมื่อน้องๆเข้ามาให้กด play เรียบร้อยนะ จากนั้นก็กดเคลมรับของประจำวันได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้น้องๆไปดู quest กันกับพี่แป้งค่ะว่า quest ครั้งนี้จะต้องทำอะไรบ้าง ซึ่งทรงผมนะคะน้องๆจะต้องทำการซื้อไข่ทั้งหมด 40 ฟองค่ะ บอกเลยว่าใช้เงินเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยก็จะง่ายหน่อยเพราะไข่มันจะยังถูกอยู่ เขาจะไม่นับรวมไข่ของเก่าของเราที่เราเคยซื้อไปแล้วนะคะ ส่วนหมวกอันนี้นะคะน้องๆจะต้องเลี้ยงสัตว์นะคะทั้งหมด 16 ตัวนะคะ ให้ไปสู่ post-teen ให้ได้นะคะ คือเป็นช่วงก่อนที่จะเป็นวัยสุดท้ายคือวัยผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าหากเราเปิดไข่มาจนถึง 50,000 แล้วเนี่ยมันจะไม่มากไปกว่านี้แล้วนะคะ เบอร์รี่เนี่ยมันจะตันอยู่ที่แค่ 50,000 เท่านั้นน้องๆก็กะเอาว่าถ้าต้องซื้อ 40 ฟองต้องใช้เบอร์รี่เท่าไหร่นั่นเอง จากนั้นพี่แป้งมี trick ง่ายๆนะคะให้น้องมาเมือง mermaid ได้เลยเหมือนครั้งที่แล้วที่พี่แป้งชมพูดไปคือ ให้น้องๆเนี่ยมาที่ประตูนี้นะคะ ใครที่เข้าไปแล้วก็น่าจะรู้ค่ะว่าต้องทำไงส่วนใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยน้องๆนะคะเลี้ยงสัตว์นะคะ ตามที่เขาบอกตรงนี้นะคะ ให้ครบนะคะ จากนั้นประตูมันจะเปิดน้องๆใช้เบอร์รี่สีรุ้งเนี่ยซื้อสัตว์เลี้ยงหรือซื้อไข่ได้นะคะ ในราคา 1,000 เบอร์รี่รุ้งนั่นเองน้องๆก็ทำการฟาร์มเบอร์รี่รุ้งได้เลย ส่วนใครที่แบบเป็นมือใหม่ก็ฟาร์มเบอร์รี่ธรรมดาไปดีกว่านะคะพี่แป้งแนะนำเพราะมันต้องเลี้ยงสัตว์อีกยาวเลยนะคะกว่าจะครบ4ตัวที่ต้องเปิดประตูนะคะน้องๆก็ทำการใช้ item นะคะน้ำยาอะไรไปก็ได้นะคะเพื่อช่วยในการที่ทำให้เราฟาร์มเร็วนั่นเอง อย่างการเลี้ยงสัตว์เนี่ยค่ะน้องๆก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เลี้ยงไปเรื่อยๆ ดูแลไปเรื่อยๆ เหมือนที่พี่แป้งชมเคยบอกทุกอาทิตย์บางทีก็แบบไม่อยากจะพูดเดิมๆนะคะเพราะกลัวน้องๆจะเบื่อกันว่าพี่แป้งชมทำคลิปแบบนี้ก็พูดแต่เหมือนเดิมเหมือนเดิมบางทีมันก็มีคนที่เพิ่งมาใหม่ด้วยไง ถ้าน้องๆฟาร์มอยู่นะคะ แล้วเลี้ยงสัตว์ไปด้วยแล้วอยากได้ quest ที่เป็นหมวกนะน้องๆเห็นหัวใจที่เป็นสีรุ้งด้านบนไหมให้น้องๆนะคะ warp กลับไปที่โลกแรกของเรานะคะ กดด้านซ้ายมือได้เลยแล้ว teleport มาจากนั้นน้องๆนะคะมาที่น้ำพุแล้วก็เอาสัตว์เลี้ยงของน้องๆเนี่ยแช่ไปทุกตัวนะคะเลเวลของสัตว์ของเราเนี่ยจะขึ้นไวขึ้นนั่นเองหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วนะคะ ส่วนใครที่เป็นมือใหม่ก็ทำตามวิธีนี้นะคะ สมมติเวลามันหมดแล้วก็ลองออกเข้าใหม่แล้วก็เข้ามาเนี่ยมันเป็นการ bug นะน้องๆมันจะได้เลี้ยงสัตว์ได้ไวๆขึ้นแต่พี่แป้งบอกเลยนะคะ การที่จะเลี้ยงสัตว์ไปถึง post-teen ให้ได้เนี่ยใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 5 ชั่วโมงนะคะน้องๆส่วนฟาร์มเบอร์รี่เนี่ยอาจจะให้ครบนะคะทั้งหมด 40 ฟองนะคะน้องๆต้องฟาร์มนานมากๆประมาณ 5-6 ชั่วโมงเลยใครที่ไม่ได้ฟาร์มเผื่อไว้เลยก็ต้องเริ่มต้นใหม่นะคะใครที่อยากได้พี่แป้งแนะนำว่าให้รีบทำตั้งแต่ตอนนี้เพราะไอ้หลังบางคนเนี่ยมันฟาร์มล่วงหน้าไว้หลายวันแล้วนะคะน้องๆฉะนั้นรีบทำก่อนที่ของจะหมดเด้อ